สิได้บินมาคือนกเจ้าแม่นบ่ครับ พะนะ
คาดสิได้บินมาคือนกเจ้าแม่นอีหลีพี่น้องแม่พรเชื่อ
ใช่ ใช่ ๆ
แม่พรเชื่อว่าคาดสิได้บินมาคือนกเจ้าแล้วก็สิมีอีกน้องหนึ่งเดะพี่น้องกันนั่นล่ะ
เดี๋ยว
เออ
แบบเขาบ่
มีอีกน้อง
เข้าอยู่ค่ะ
หนึ่งพี่น้องกันว่าซั้นว่าจั่งสิให้มาอันนี้ก็เลยว่าคันน้องน่ะมาได้ก็อยากให้มาออดิชันคนนั้นก็เสียงดีคือกันว่าซั้นโอ้ซั้นดอกเอาๆๆฮอดยามก็มาเถอะล่ะบ่ยากดอกพี่น้องเรา ผู้ไปผู้มาเป็นเรื่องธรรมดา
ใช่ค่ะ
ผู้ไปก็ให้เพิ่นมีชัยผู้อยู่ก็สู้ต่อไปผู้อยู่ก็ให้โชคดีคือกันนั่นล่ะซั้นตั่ว
เนาะ
มันก็จะประมาณนี้วงการนี้เนาะ
อือฮึ มันก็จะวนอยู่นี่แหละ
เออแต่ว่าแรกๆแม่ก็ใจหายอยู่ <chuckles> แม่คิดฮอดเขา
<chuckles> คิดฮอดคือกัน โอ๊ยคิดฮอด
แรกๆพี่น้องเชื่อบ่ว่ามื้อเราปิดฤดูกาลนั่นอั่นขึ้นไปขอขมาอั่นเอาดอกไม้ไปให้แม่เออพวงมาลัยไปให้แม่เอากระเช้าไปให้แม่นี่แม่ใจหายเลยเดะแทบลางเที่ยคิดในใจว่าโอ๊ยเขาคิดจั่งใดแม่บ่อยากรับแต่ว่าเอ้าเราก็เคารพในการตัดสินใจของลูกๆเนาะ
ค่ะ
เบิดสัญญาแล้วเขาอยู่นำเรา3ปี4ปีมันก็เป็นถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องลูกๆก็สู้ช่วยกันลูกๆสู้ช่วยกันปัญหาในวงหลายหลายอย่างคือวงเราเราก็เราตั้งขึ้นมาโดยที่ว่าค้ากำปั้นเนาะบัดนี้เดี๋ยวนี้โอ๊ยลูกเอ๊ยเดี๋ยวนี้แตกขึ้นมาคือจั่งดอกเห็ดนี่หลายหลาย
แม่น
หลายแล้วเขาเจ้ามีทุนพร้อมเดะพี่น้องเราหลายมีทุนเขาเจ้ามีทุนเฮ็ดขึ้นมาแบบว่างามเลยลูก
ใช่ค่ะ อือฮึ
บาดนี้ศิลปินก็บ่อึดหม้องไปพี่น้องศิลปินก็คล้ายๆว่าทางเลือกเยอะจั่งซี้แหมนั่นล่ะเราก็เลยทำใจว่าเออเอาคนเรามันมีสิทธิ์เลือกหั้นล่ะ
ใช่ค่ะ
ปล่อยไปว่า
<chuckles> สวัสดีจ้ะน้องสร้อย สวัสดีค่ะแม่อรทัย โรงเรียน พรพ. ใช่แล้ว อยู่ที่นี่เป็นโรงเรียน เหมือนหนู หนูมาหนูไม่เป็นอะไรเลยนะ ภาษาหนูก็ยังไม่แข็ง
อืม อืม
หนูก็ได้มาเรียนเอาอยู่นี่ มาหัดเอา
อืม
ใช่ค่ะ คนเก่าไม่ไป คนใหม่ก็ไม่มี บ่ได้แจ้งเกิด <chuckles> พี่มอมแมม
อืมแม่นๆ
สร้างเอาครับ แม่พรเว้าถูกต้องครับ จากพี่มอมแมม ตอนแรกแม่ว่าเปิดโรงเรียนสอนลำเพลินก่อนจะมาตั้งวง แม่นบ่แม่
แม่นตอนนั้นแม่สิเว้าให้ฟังคำว่าเปิดโรงเรียนแม่นี่ตอนนั้นแม่ทันได้เฮ็ดวง
อืม
แม่ไปเช่าบ้านอยู่อั่นอยู่โซนแม่อยู่เดี๋ยวนี้ล่ะเพราะว่าแม่ไปจองบ้านไว้แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
จองแล้วบัดนี้จองเพิ่นจองล็อกจองล็อกนี่บ่ทันได้มีฮอดบ้านแม่ไปจองเป็นล็อกที่ดินซื่อๆนี่
อือฮึ
จองเป็นล็อกที่ดินไว้ตอนนั้น เพราะตั้งแต่แม่อยู่วงเก่าพู้นล่ะ บาดนี้แม่ก็เลยน้องสิขึ้น ป. 2แม่นบ่น้องนีน่าขึ้น
จ้ะ
ป. 2แม่เลยจำเป็นต้องย้ายของพาน้องเข้าไปโรงเรียนเดะ
อือฮึ
เออ ตัดสินใจแล้วเดะว่าจั่งใดก็ต้องย้ายน้องเรียนไปเรียนในขอนแก่นตอนนั้นว่าซั่นเถาะพี่น้อง เอาไปมาแม่ก็เลยตัดสินใจพาน้องย้ายของเข้าไป ย้ายเข้าไปนี่โดยที่ว่าแม่ไปหาบ้านเช่าตอนนั้น แม่ไปหาบ้านเช่าไว้ได้แล้วก็เลยย้ายของเข้าไป
อืม
ซึ่งพ่อเลาก็หลวงพ่อเลาก็บ่ได้ย้ายไปนำเพราะว่าเลาเป็นผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
จ้ะ
เลาก็ต้องอยู่พี้นำแม่คือเก่า แม่ก็เลยตัดสินใจว่าแม่พาน้องเข้าไปนี่คือพาน้องไปเรียนหนังสือทีแรกเลย
อะฮะ ค่ะ
พาน้องไปเรียนหนังสือ แม่ก็เลยว่าเปิดโรงเรียนลำเพลินนี่แม่สิเปิดสอน สอนออนไลน์ สอนออนไลน์ซุมื้อนี้มันง่ายลูก ก็มีคนสมัครเข้ามาหลายเดะพี่น้อง
อือฮึ
มีคนสมัครเข้ามาหลายว่าสอน เขาก็ถามพื้นฐานนั่นล่ะว่า สมัครเข้ามานี่รำได้แหน่บ่หรือร้องเพลงได้แหน่บ่บางคนบ่เป็นเลย
อือๆๆๆ
แม่ก็คิดยาก อุ๊ยบ่เป็นเลยแม่สิสอนจั่งใด
จ้ะ
สอนร้องสอนรำสอนอันนี้คือบ่มีพื้นฐานในเสียงน่ะแหมพี่น้อง
อะฮะ
ก็ อุ๊ยคันบ่เป็นเลยแม่ก็คิดยาก โอ๊ยคันแม่น้ำแปดสายแม่สิสอนจั่งใด
<chuckles> เออเฮ็ดแม่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้สอนบ่สรุปสอนบ่
ก็คันบ่มีพื้นฐานแม่ก็บ่รับแหม แต่เขาเท่าไรเขาก็ให้นะ
อ๋อต้องมี อาๆ
คันแม่สอนว่าคอร์สนี้เอาเท่านี้เท่านี้เขาก็กล้าโอนให้
อา จ้ะ
แม่คิดยากว่าแม่สิสอนเขาเจ้าได้จั่งใด
<chuckles>
<laughs> พี่น้องเอ้ออีหลี ตอนนั้นคือแม่แบบว่า
จ้ะ
แม่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
ตอนนั้นก็โควิดเนาะพี่น้องโควิด หมอลำบ่ได้ออกงาน อั่นทางหนุ่มโจเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดเป็นไลฟ์นะลูกเฮ็ดเป็นไลฟ์เดือนละ เพิ่นอาจจะเฮ็ดเดือนละ2ไลฟ์3ไลฟ์ก็เรื่องของเพิ่นล่ะ แต่ว่าคันฮอดยามไลฟ์แม่ก็มาอยู่ตอนนั้น
จ้ะ
แม่ก็มาแต่บ่ทันได้ออกไปเดะตอนนั้นบ่ทันได้ออกไปบ่ทันได้ออกไปเป็นแบบว่าขาดหั้นนะ
อืม
แค่ว่าย้ายไปขอนแก่นซื่อซื่อตอนนั้น
จ้ะ
แม่ก็เลยไปเปิดสอนก็สมัครเข้ามานั่นล่ะ ก็มีบางคนแม่ก็สอนอยู่ บางคนแม่ก็สอนอัดทำนองไปให้อัดอันนี้ไปให้ แต่ว่าคันสิให้มาเรียนเลย เขาเจ้าบ่มีเวลามาเรียนนำเราเดะลูกเรียนออนไลน์
อือฮึ อือฮึ
เออ สอนเรียนออนไลน์ ทีนี้ความคิดต่างๆ ที่ว่าคำว่าลำเพลินนี่ ตีกลองน้ำจั่งซี้แม่เอามาฟื้นใหม่
อืม
แม่เอามาฟื้นใหม่ตอนนั้นแม่คิดว่าลำเพลินตีกลองน้ำมันเป็นลำเพลินที่แบบว่า เกริ่นมันก็เกริ่นก็ได้ เดินกลอนก็บ่ได้ยาวแรง แล้วเป็นการเขียนขึ้นมาโดยที่ว่าบ่แม่นของผู้ใด มันเป็นกลอนลำอยู่ในเรื่อง
อ๋อ
เป็นกลอนลำในเรื่องเพิ่นเขียนแซมไว้มันเป็นฉากของนางเอก
อาๆค่ะ
แม่ก็เอาลำตั้งแต่กี้แม่ก็เอามาลำแต่ว่าบาดนี้แม่ก็เลยว่าอุ๊ยตีกลองน้ำมันดีตั่ว
อืม
แม่ก็เลยเอากลอนนี้กลับคืนมา มาเป็นเอกลักษณ์เจ้าของแต่พู้นเลย
อืม ค่ะ จ้ะเออ
แม่เอากลับมาท่องใหม่
เออ
มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของแม่เลย เอามาเฮ็ด
ๆจ้ะ
แม่ก็มาเฮ็ดดนตรีเอา
อืม
บาดนี้เราเฮ็ด เราเฮ็ดวงปีแรกมันสิเป็นของ Minor Band บ่มาเล่นให้เรา Minor Band ที่ว่าอยู่เป็นอยู่ไอ้เบียร์เดี๋ยวนี้ล่ะ
อือฮึ อือๆ
เขาเจ้าเลยเฮ็ดเป็น ต้นแบบฉบับให้แม่ แบบฉบับตีกลองน้ำ แบบฉบับของไม่รักอย่ามอง
อืม
เฮ็ดเป็นหัวดนตรีให้แม่สำหรับแต่ละกลอนละกลอน เขาเจ้าเฮ็ดคิดค้นมาให้แม่
ค่ะ อืม
นั่นล่ะ
สร้างเมืองกับมือคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ห่วงเป็นธรรมดาครับ ใช่ค่ะ ส่วนคนเริ่มใหม่เข้าใจแล้ว คนอยู่ก็เดินหน้าต่อไปครับ
ใช่
ต้องตั้งเสา 4 ต้น ทำเป็นโครงสร้างเป็นสัดส่วน ทำหนัง อ๋อ อันนี้หมายใช่
อันนี้ห้องพัก อืม
แอดดี้ไลฟ์ทุกวัน กะสิได้จักหลังอยู่ดอกครับก่อนออกงาน <laughs>
บัดนี้ล่ะ อันนี้พี่น้องคันเว้าเรื่องเฮ็ด ห้องพักเนาะ ช่วงนี้แม่เลยว่าคันว่าสิ อยากเข้ามาอยู่สำนักงานแม่สิให้ม้างเด้อบาดนี้ แม่สิให้ม้างนี่ออกเลย
อืม
ม้างออกให้มันแปนเลย ม้างออกสุดเลย ม้างออกแล้วก็เราก็ทำความสะอาดเลาะนี่แล้วก็เฮ็ดขึ้นใหม่
อืม เฮ็ดขึ้นใหม่ ให้มันสะอาดหูสะอาดตา
เอา กอไผ่ เอากอไผ่ ตัดออกให้มันบาง
จ้ะ
เอาไว้จัก 4-5 ลำ
อือฮึ
เออ เอาไว้จัก 4-5 ลำ เอาแต่หน่อใหม่ไว้ก็ได้ลูก เอาหน่อใหม่ซุมขึ้นใหม่น่ะไว้
อือฮึ
หมู่นั้นก็ตัดออกมาใช้การใช้งาน เรามาเฮ็ดเป็น ใส่บ้านก็ได้ลูก
จ้ะ
สามารถมาเฮ็ดได้
อือฮึ
นั่นล่ะ ให้มันบางออก ให้มันเป็นตาอยู่ บัดนี้พอแต่เราม้างออกแล้วง่านี่แม่ก็สิตัดบัดนี้ง่า เนี่ย ง่าที่มันมาปกหม้องอันเนี่ย
จั่งใด อา
เอาเชือกมัด เอาเชือกมัดตัดแล้วผู้ดึงก็ดึงให้มันมา
ๆดึง
ให้มันมาทางเรา
จ้ะ
เรียบร้อยแล้ว เลาะนี่ก็สิแปนเป็นตาอยู่ เชื่อบ่ว่าคันเราดินเนี่ยเอามาลงนี่รถหนึ่งพู้นเดะลูกเอ๊ย
อืม
ก้อนหินเนี่ย
อือฮึ
ตอนนั้นนี่คันแม่คิดพ้อว่า ถ้าเอาผ้ายางดำมาปูอะ เอาผ้ายางดำมาปู ปูเดินเนี่ยลูก เอาผ้ายางดำมาปูเดินเนี่ยเบิดเลยเนี่ย
อา
ปูแล้วเราจั่งเอาหินมาลง
หญ้ามันสิบ่ขึ้นแม่นบ่
หญ้าบ่ขึ้นเลยมัน
อ๋อ
สิงามเลย
อา ๆ ๆ
แม่บ่คิดพ้อจั่งซั้นล่ะแม่บ่คิดพ้อว่าแม่สิเอาผ้าดำมาปู
อือฮึ อือ ๆ
บาดนี้คันเฮ็ดบ้านขึ้นบัดนี้แม่สิเฮ็ดแบบนั้น
อืม
เฮ็ดบ้านขึ้นแล้ว
ดีๆ
เอาได้จักห้องจักห้องก็ว่ากันไปบ่เฮ็ดจากน็อกดาวน์ต่อไปหั้น
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ดเป็นห้องคั่นห้องผู้ใดอยากมาอยู่จ่าออกมาอยู่ เออ ไอ้โต้อยู่ก็เฮ็ดเป็นห้องไว้
อือฮึ
เฮ็ดแล้วก็เข้าพากันเข้าอยู่ ข้างหน้าแม่ก็สิตัดหญ้าออกดีดีซะล่ะลูก เอาผ้ายางมันมาปู
ค่ะ
ปูแล้วเราก็หาก้อนหินมาลง
อืม
เห็นบ่เสียดายบ่นั่น เอามาลงแล้วเห็นบ่
ใช่ หญ้าก็ขึ้นเหมือนเดิม
หม้ องใดมันหนามันบ่เกิดอยู่ แต่ว่าหม้องใดหินมันบางหญ้ามันก็เกิดคือเก่า
อืม ใช่ๆ
ถ้าเราปูผ้าดำผ้ายางดำมันสิบ่มีหญ้าเลยมันสิตายเลย
อืมๆ
นั่นล่ะ
ดีนะแบบนั้นน่ะ
มันก็สิสะอาด
ใช่
ตั่วลูก ก็สิเป็นตาอยู่
นางเอกสร้อยก็เข้ามาอยู่สำนักงานด้วยติ จะได้ไม่เสียค่าเช่า <chuckles>
อ้าวแม่บ่อยากให้อยู่ข้างนอกเดะ จริง ๆ แล้วน่ะ ลูกเขาไม่อยากออกไปข้างนอกเดะพี่น้อง
ใช
แต่ว่าเราบ่มีหม้องอยู่
่
บ่มีหม้องอยู่ แม่ก็เลยว่าเอามาเฮ็ดติ มาเฮ็ดเอาใหม่ เฮ็ดขึ้นใหม่ อืม
แต่อยู่นำกันหลายหลายม่วนเดะหนูว่า
ม่วน เอ้า แล้วแม่บ่เหงา แล้วแม่ก็สิ เวลานั้นแม่ก็เที่ยวออกมาหา เพราะว่า หนึ่ง เดี๋ยวนี้น้องมันก็รู้จักความแล้ว แม่ก็สิเที่ยวออกมาอยู่นำ
จ้ะ
มาอยู่ เวลาเราก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อือฮึ
พากันไลฟ์สดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้น มันก็สิครึกครื้นไปเองดอก
แม่น
คันมีหม้องอยู่หม้องเซาแล้วเด็กน้อยมันก็สิตุ้มโฮมกันเองดอกพี่น้อง คือตอนนี้เราก็ยอมรับแล้วว่า ให้ลูกออกไปอยู่ข้างนอก เพราะมันแตกกันอยู่ มันเลยบ่อบอุ่น ผู้แม่ก็ห่วง เวลานั้นก็เหงา ยามเขามาบ่เห็นไผก็เหงา คิดฮอดเขา บัดนี้คันเขาไปอยู่ทางนอกจักเขาสิคิดจั่งใด คนเรามันไปอยู่มัน ความคิดมันคราวเดียวเดะลูกคิดไปทั่วทีปทั่วแดนเดะ
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าคันมีหมู่มีพวกได้อยู่นำกันแต่ละมื้อละวันไป มันก็สิมีไอเดีย มันก็สิมี่
ใช
หลายหลายอย่าง ความคิดไอเดียขึ้นมา
อือฮึ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ใช่ค่ะ
นั่นล่ะ ก็สิได้พาลูกเต้าเฮ็ดฉากตั่วพี่น้อง ปีนี้แม่พรสิเฮ็ดฉากเอาเอง เพราะว่าได้แบบฉากมาแล้วแม่พรสิซื้ออุปกรณ์มาเฮ็ดลูก คือมันเฮ็ดได้ นี่ๆหมู่แม่เฮ็ดเอาเห็นบ่นี่ เนี่ย
อือ ๆ ๆ อือฮึ
เราทำเอง ก็คือว่าเขียนแบบมา เขียนแบบแล้วปึ๊บ เราก็ไปซื้อเหล็กมา เราก็เอาช่างมาออกมาเชื่อมขึ้น ให้พระตู่เลาวาดภาพ วาดแบบให้แม่ วาดจืดๆๆๆ
อือ ๆ
เสร็จแล้วปีนี้แม่จะเอาอุปกรณ์ใหม่มาทำ
อือฮึทำเอง
อุปกรณ์ใหม่ ซึ่งให้มันสวยกว่ากากเพชรอีก
โอเค
แม่ไปเห็น หนูเห็นกล่องข้าวอยู่ในขอนแก่นบ่ กล่องข้าวใหญ่อยู่เซ็นทรัลน่ะ หนูเห็นบ่กล่องข้าวหน่วยใหญ่ใหญ่
อืมหนูไม่ค่อยได้เข้าขอนแก่นน่ะ
นั่นแหละ